คือผงแท้
เจ้าว่าสิอุ่น
พุ่งควบเนาะ โอเค พี่น้องเนาะ โต มื้อนี้ก็เปิดภาพมาก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่น้องเนาะ แนมไปทางใด งวกไปทางใดก็มีแต่มืดค่ำดำเขียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะ เอาพี่น้อง ทักทายสบายดี สบายดี สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาเจอกันช่วงบรรยากาศ ช่วงค่อยค่ำลงแลงเนาะ อยู่ทางด้านเฮือนซานของน้องบุญทวีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มานั่งบ่อนเก่าบ่อนเดิม ทางบ่าวเวียดเองก็ได้เนาะ บ่อนเปิดกล้องเปิดคลิปว่าซั่นซะเนาะ มื้อนี้ก็พอดีว่าเดินทางขึ้นมาช่วงตอนแลงๆ เนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะ ทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะ มีของฝากของต้อนเนาะ มาให้กับทางน้องๆ เพิ่นพี่น้องเอ้ย ถือว่าข่าวดีเนาะ กะว่าข่าวดีก็คือแม่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่แม่นข่าวดีก็คือว่าข่าวดีพี่น้องเนาะ ซื้อหัวอาหารเนาะ มาให้น้องหมากับแมวเนาะ หมากับแมวน้อยตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นเห็นในคลิปบ่าวเวียดกับบ่าวต้ากันมานั่นแหละเนาะ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเลย โอ้ย ว่าซั่น ซื้อมาให้อันน้องๆ เพิ่นแหน่ว่าซั่นเนาะ แล้วก็แนวอยู่แนวกินเนาะ มาให้กับน้องๆ บุญทวีเนาะ กับสายฟ้าแลบพี่น้องเอ้ย ไอ้คือว่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังแฮงใจให้แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนค่ำๆ เนาะ มื้อนี้ขึ้นมาตอนค่ำนะพี่น้องเนาะ ขึ้นมานำกันห้าคน บ่าวแสน บ่าวต้า บ่าวเวียด บ่าวบุญเผย บ่าวซาดีเนาะ ตอนค่ำๆ พี่น้องเนาะ ทางด้านเฮือนซานเพิ่นกะยังบ่ทันสำเร็จเสร็จสิ้นเทื่อพี่น้องเนาะ กะสิว่าจั่งใดเนาะ มีแต่ว่ารอติดตามรับชมนำกันว่าสิมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ชดช่วยบ่ หรือว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเบิ่งชมไปนำกันแหละเนาะ ถ้าเกิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ชดช่วยน้องๆ เพิ่นก็ โอ้ย ดีมุกดีใจนำหลายๆ เนาะ คือว่าช่วงนี้ก็หลายคนก็ให้ความสนใจหลายเนาะ เกี่ยวกับเรื่องสาวนางเนาะ สาวนางแม่ฮ้างลูกสอง อยู่ป่าไผ่แคมผีป่าช้าบ้านเอื้อยเวียงพี่น้องเนาะ หลายคนก็ให้ความสนใจมากก็หลายหลายเนาะ แล้วก็พ่อพี่น้อง FC เม้นมากก็หลายเนาะ เกี่ยวแก่กับทางน้องบุญทวีเนาะ หลายคนก็อยากเอาน้องๆ เพิ่นไปอยู่นำเนาะ หลายคนก็อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยทางด้านเฮือนซานเนาะ น้องบุญทวีเพิ่นว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรื่องชดช่วยเนาะ ก็ขึ้นแต่บุญวาสนาเนาะ โชคชะตาไผมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าเกิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยชู ทางเวียดเองก็แฮงดีมุกดีใจพี่น้องเนาะ พอน้องๆ เพิ่นได้อยู่เฮือนจบเฮือนงามว่าซั่นซะ ในตอนนี้ก็คือเว้าแหละเนาะ อยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็ยังบ่ ยังบ่คักบ่แน่ปานใดนะพี่น้องเนาะฝนตกฟ้าลงมันก็ยังอยากรั่วอยากอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่า ได้อยู่เฮือนหลังนี้ก็ปะคักแล้วแหละพี่น้องเนาะ เป็นจังได๋ซั่นพี่น้องมีแต่ว่ารุ่นเบิกเนาะ ทางพ่อทางแม่น้องเพิ่นก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะก็ยังบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่ได้มาดอกพี่น้องเนาะปีนี้เพราะว่าถามน้องๆเพิ่นแล้วคือว่าเรื่องไร่นาตะกร้านี่คือเพิ่นสิจ้างเนาะจ้างเอาว่าซั่นซะพี่น้องเนาะจ้างคน มาเกี่ยวเนาะมาเกี่ยวมาคนพี่น้องเอ้ยมีแต่ให้น้องๆเพิ่นน่ะเป่าเข้าซื้อว่าซั่นเนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ ถือว่าช่วงนี้นี่ มีแต่ฟ้าแต่ฝนพี่น้องเนาะ แง้มไปทางใดงวกไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะมือยังครึ้มอยู่นะเนาะฟ้าฝนชนทาน ถือว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่จักคำสิว่าเนาะตกคักตกแน่ ตกดีดีพี่น้องเนาะคู่มื้อคู่เว้นพี่น้องเอ้ยบ่จักความสิว่าบัดทีนี้เนาะดอกดาวเรืองก็เริ่มเฒ่าเริ่มบานแล้วบัดนี้เนาะ ไปเนาะบัดทีนี้ โต เนาะเปื้อนแฮงดีเด้พี่น้องเอ้ย โต เปื้อนแท้เนาะ <laughs> สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
เนาะสบายดี
จังไดทางพ่อเพิ่น
เนาะสบายดีคือกัน
โด ยสบายดี
ใหญ่งัวแล้ว
<laughs> โอ้มาใหญ่งัว
ไปยังงัว
มาเบิ่งงัว
อยู่ในลูกหลานอะไร
ดังมาเบิ่งลูกเบิ่งหลานเลยเนาะ
อ้วนครับ
งัวก็ตุ้ยอึงลืงอยู่เนาะ <laughs>
ผูกไว้นี่ว่าอะไร ผูกไว้นี่
ดูอยู่ดอก
โอ้ย
เรื่องพวกนี้ดอก
เนาะ
จ้า
หญ้ากระดกอยู่ใครอยู่ดอกเนาะทำสิกิน ปลูกน้ำนี่ก็โอ้ย
ทางงานนี่มันจะกินบ่ได้นี่เลย แก่พอบ่นี่เลย
จุดยังอะนะ เรียบร้อยไปหนึ่ง
วีวอวีวอมาละบาดนี่
มีอาการแล้ว
คิว
เนาะ
แดงเถือ
เด็กทาง
มาแล้วเป็นตาญาติมา สวัสดี
โดย บ่ย่านบ่ดังวิววิวมาละบาดนี่
ญาติแล้ว วิ่งเร็วมา
โอ้ยไวขนาดเนาะ
ฉุกเฉินเนี่ย
วีวอวีวอไปเลย เห็นได้คือเปื้อนแห้งแท้น้องบุญทวีนี่
แบบนี้สินัก
มันโยใหม่นะไปใส่ครัวหนูจะบอกเลย
มันตันบ่
แม่
เหมือนมันตัน
ไตมาได้มันเห็นบ่
เห็นได้เปื้อนก็รอเนาะ
มันยังมันละ
โธ่พี่น้องเอ้ย ป้อนมือป้อนตีนไปจั่งใดก็ยากเนาะ
ตก
ความเปื้อน ฝนตกฝนลิ้น
ตก
ไปทางใดบ่ได้เลย
ตก
เป็นไงคือว่าเปียกตุ๊ดตุ๊ดอยู่แต่ยอดอยู่บัดนี่ ฮะ บ้านแข่งพลอยู่ใช้เลย
เฮาย่างมาแต่เทิงนะ
เออ
จะไปเขตเมืองนอก
ไปเล่นบ่
ลง มา ไป
โดนแล้วบ่ได้ไป
ไปแต่เส้นทางนะ
ฝนตกฟ้าลงเนาะเปียกเบิดทางในพุ่นกะ
อยากเครื่องนึง
อ๋อเปียกครึ่งหนึงยังครึ่งหนึง
เลย
เอ๊ะติบเข่าคือป้าแข่งผลให้ใช่นะ
ขึ้นน้ำเซ
มันสิบ่คุยเบิดแล้วบ่เข่านะ
ยัง
ขึ้นแล้ว
โอ้เช็คเบิ่งดู
เพราะว่าก็เอามาตั้งเมื่อกี้นี่
คืออยู่บ่
ไปเอามาดูฉบับ
การเมืองเยาวราชไปอยู่
ตั้ง ตายโอ้
<laughs> มันคุยเบิดแล้วบ่จัก
หน้ากายไปมาแล้ว
หยัดปับปับปับพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอ๊ะ
คือผงแท้
เจ้าว่าสิอุ่น
ผงโคบเนาะ <laughs>
เขาเย็นแต่มื้อเช้านี่
เออ
เฮาว่าตั้งสิอุ่นเขา
เตาพื้นเตาไผ่ก็บ่ง่ายเขาอันวิทย์ผลแน่เฮ้ยเนาะ ปะแข่งฟ้าแข่งฝนอยู่ยำแตกได้
กินแล้ว
ได้บ่เซนเพิ่นได้หยังมาต้อนมื้อนี้
อาหารหมากับอาหารแมว
ปาดโธ่ ตัวน้อยๆมันกินเบิดอยู่บ่คือหลายแท้เนาะ <laughs> เฮ็ดแต่น้องใส่ผ้าแลบและลักกินบัดนี้
หอมแฮงนี่
หอมบ่
แต่งแปลง
เอาเลย เจ้าเสียบอยู่จักเนาะ มื้อแลงบัดสองคนไอ้น้องสิมากันนั่งเก็ดกอบเก็บกอบเก็บบ่จักเนาะ
อันนั้นบ่
<laughs>
ยังบ่ทันมีบ่
เออเบิ่งดูมันเป็นมิตรได้น่ะ
อ๋อจังได๋อันนี้ลูกกับบ่ฮู้
มีจักเหลี่ยมมาสามเหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ว่า
โอ้ดม ลองแจ้งดู
เนี่ย
<laughs> ให้ได้ยินอยู่เขาเจ้าว่าเขาเจ้ากินหัวอาหารแมว
ได้บ่
อ้าวก็ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นกินเนาะอยากได้บ่ได้เด้อมันเป็นไปได้บ่หัวอาหารแมวคนสิกิน
คมบ่จัก คมบ่จัก
เออจังหวะบ่คมก็เข้าประมาณนั้นแหละ
แกะด้วย
<laughs> อยู่ให้กันกินหัวอาหารบัดนี้เนาะ
เบิ่ง
ยังบ่ได้คือ
เอาเบิ่งเนาะนี่ได้เบิ่ง
<laughs> เป็นได้นะ เจ๊
น่ะคือกับอาหารมันคือกับขนมเนี่ย
บ่ เบื่อได้ระวังเบื่อได้อยู่สองคนไอ้น้องครับ นอนกอกันดีๆอยู่อีกแล้วเนาะ
แซ่บเซย
ชอบหนึ่ง
<laughs> สายผ้าเรียบสิลักกินเลยเนาะเนาะ
หอมเลยจ้ะ
อย่างนี้จะเข้าน้ำคือพากันหนึ่งมื้อนี้
เนาะ
หืม
แซ่บเด้อ
มื้อพากันหนึ่งเขาแรงบ่มื้อนี้
หนึ่งกี่กำลังที่หนึ่ง
กำลังสิหนึ่ง
แซ่บเซย
คำไปแล้วนี่เนาะยังพากันอยากเข้าพอดียากอีกได้นี่
จีนะแม่กับปูนะสิดังไพ่ให้นี่
เออจีกระปูนะ ยากดอก ใช้กระปูเจ้าเอา
นี่
ปู
อันนี้ในรอบก็มีกับปูฮะในรอบตัวนั้นก็มีกับปูนี่ต้นก่อนในรอบ
ใช้ ขางไว้อยู่ผู้
เลย
โอ้ย
เขาดักป่าเวียดแต่มันเผา
รอบ
ได้บ่
ได้ไร
พยายามเบิ่งนะใช่ปะเนาะ
ยากเราสิดังไฟหาเด้อ
มือนะเฮา
เปื้อนดีดอเนาะโอ้
มือเฮาใส่ เอา
ย
ใส่ดับบ้าน
เพื่อนแหละ
มันต่ำมันบวมนะ
เฮ้บอลเนี่ย
ใช้แนวดากระปูนะอยู่นะ มึงดูคืออยู่บ่
มีสองอัน
คือจักตัวได้บ่ตัวหนึงใช้กระปู
มือเฮาได้เขากบโห ใน
เด้กระปูตัวเดียวนี่ ปูสองตัว
ให้เบิ่งญี่ปุ่นกัน จะเราให้จังเป้งมันคำ
เออ
มือเฮาได้เฮาใส่อะไรเขากบ
นักกระนักอยู่นี่ โอ้โอ้ โอ้ย
อ๋อโหลดจัง
ไปเนาะ
กัน อ้าวมึงโหลดยังไงนะ
โอ้ เฮ็ดยับ บักแดงบ่ทันบักเขียว
จังเลยโอ้จัง
ไปพี่น้องเนาะยาม แนวดักกระปูน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าสิมานหรือบ่เนาะเบิ่งชมน้ำกันพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันช่วงบรรยากาศตอนแรงๆเนาะภาพบรรยากาศตอนแรงโอ้ยังใช้ได้อยู่บ่น้องอันนี้
นะ
นี่
ได้
จะขุดยังอันนี้
น้ำมันโตมันไหล
เน่าหมดเลยเนาะ มุ้ยยังด้วยบ่
อันนี้เงินอยู่ไหนกัน
ยามเนื้อดักกระปูกระบุญทวีพี่น้องเนาะ โอ้กระปูนี่ทึกเนาะ โธ่ เมียงน่ะ
ไหน
หอยเนาะ
ไหม
เฮ็ดได้กระปูนี่พากันดักได้เลย
เฮาบู
พากันดักลิ้นนี่ชื่อนี่
เฮาว่าสิดักเอาปลา
ปลามันก็สิเข้าอยู่ว่าปลา
เข้าขอ ตอนดักมาขอตรงใหญ่เลย
นี่ดักมาปล่อยไว้นี่มีคนอยากงั้นก็เอาไปขายโอ้ได้ปลานี่
ปลาน้อยเดียวเลย
ปลาปล่อยได้กินไปใช้เบิดซะ
หลักออก มาสิมาดักเอามันเก่า
นี่
แม่มันอยู่ในใหม่ๆนะ ไม่
คือว่าแหละเนาะขึ้นมาตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ยช่วงแลงหลังจากช่วยมามันบ่ได้มีไผมาเลยบ่
มีบ่นิ้ว
บ่นิ้ว
กับหมูลาว
จังได๋เพิ่นมาเล่นน้ำบ่หรือว่าแนวใดอะนะ
น้ำมาลิน้ำมาจอบ
มาจอบเบิ่งเนาะเพราะว่าเห็นทั้งทีมงานเข้ามาแหละบางเทื่อบางทีมีข่าวดีบ่เนาะ
เลย
ถามไทยเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยคันว่ามีข่าวดี เรื่องบ้านเรื่องเฮือนพี่น้องเนาะโอ้ยดีใจเด้พี่น้องเนาะคือบ่เหยียดเว้าแหละเนาะเป็นเรื่องด้านบ้านเฮือนซานน้องๆเพิ่นก็ มีบางส่วนบ่มีบางส่วนพี่น้องเนาะคือตัวเป็นซ้ายนี่มีพี่น้องเนาะเป็นซ้ายนี่มีเป็นบล็อกนี่มีแต่ว่า ก็ยังขาดอีกที่นะพี่น้องเนาะเหล็กกับวงกบพี่น้องเนาะและเงินค่าสร้างขาดในตอนนี้เนาะแต่ว่าสิดำเนินการต่อพี่น้องเลย ถ้าเกิดว่าขึ้นโค้งหลังคมหลังคาก็ว่ากันอีกแบบนึงเนาะ โอ้ เนาะ เนาะยังขาดเคินหรือว่ายังขาด เป็นบางส่วนว่าซั่นซะ
เออนี่แหละ
เด้ผู้โชคดีเฮามื้อนี้
ผู้โชคดีนี่คือผู้โชคดี
เฮ้ยจะเบิ่งว่าแชน
ฮะ
เราอิ่มแล้วเราบอกแง่ๆแล้วบัดนี้
นิ่งนอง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 
บ่โดดคุบกับกับบ่ได้นี่น่ะ
นี่ได้
ไม่ไหนเพิ่งกินน้ำไหมน่ะ
เออ
โอ้อยากน้ำเริ่มกินหัวอาหาร แต่ก็อ้วนขึ้นได้บาทแนมรถคุยลืงลืงขึ้นเลยนี่ เบิดจักสองซองนี่ก็รู้เรื่องนะ
เออมื้อนี้บ่คิดดื้อว่ามามื้อที่เก่าโดดกอดแข้งกอดขาเอาได้
โอ้มันอิ่มเนาะ
อิ่มเนาะ
นี่
โดดใส่เอาได้แต่เก่าน่ะ
ว่า มันอิ่มเลย
มาเนาะเฮ้ย กัดปลาบ่ได้เนาะน้องหมูทวีเนาะ
พวกหมอนตะกะปูนะ
กระปู
ดักกระปูน้ำหั่นแล้วก็ยังดัก
กระปูนี่เป็นยังมันอาศัยว่าเข้าไปกินปลาอยู่ได้หัน
แม่นบ่
เอาเข้าไปได้ออกมาบ่ได้บาดนี้
เออ
มาจะดังไฟแล้วทางนี้คน
พอ สมมุติกันว่าสิดังไผจีกระปูดีได้
เอาอะไรนี่เข้าว่าจ้ะ
น้องเพิ่นว่าสิดังไผจีกระปู บอกเพิ่นหนึ่งเข้าแล้วแต่ว่าใช้จอยสิจีกระปูเราว่ะ กระปูกับมีเจือบาดนี่
ว่าฝนตกวันนี้มันเลยเปื้อนเนาะ
เปื้อน บวมเนาะแม่นบวม
มันต่ำต้องเอาดินมาถมจะฮอดปกจะฮอดหน้าทางเลย
แม่น แม่น ผมไปเห็นเพียงหันมันก็ได้อยู่ฮอดบนคลองนะ มาหาน้องๆเพิ่นแต่ละเทื่อจะว่าเพื่อนพี่น้อง FC เพิ่นยังว่าโอ้ยสงสารน้องๆเพิ่นเด้ว่าซั่น
เป็นได้ไรแต่ว่าแบบเรื่องงบเรื่องหยังก็บ่ได้นั่นบ่
สมอยอยู่เด้
บ่ได้มีหยังเข้ามาบ่ได้มี
บ่ ยังบ่ได้มี
ทางว่าจะไดบ่
สมอยอยู่ก็เห็นหลายคนมิ่นมาถามแบบเป็นจังได๋นู่นนี่นั่นก็บ่เห็นผู้ใดว่าอันนี้นะ มีแต่ว่าเบิ่งไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ไปตามงบมันแหล้วเนาะ
แม่นหลายคนก็โอ้ยว่าซั่น10บ่ได้20บ่ได้ก็ได้มุงหลังคากับก่อผาให้น้องเพิ่นก็ดีดอกว่าซั่น
มุงหลังคา
แม่น
ก็ตั้งวงกบ
แม่น
เทพื้นแล้วก็แล้วเลย
เทพื้น ถือว่าอยู่ได้
ติดบานน่ะก็อยู่ไร่นะบ่ต้องโบกก็ได้ครับคือว่าบ่
แม่น แม่นถ้าเกิดว่าเรามีเงินติดบาทเราก็ใส่ผ้ากระจาดกระจีดไปก็ได้อยู่
แต่ว่ามีการติดบ้าน
แม่น
ปลอดภัยกว่ากัน
แม่น นั่นแหละจะว่าโอ้ย
แต่เช้าก็แล้วเนาะ
เปิดพี่น้อง FC หลายท่านเพิ่นก็โอ้ยว่าซั่นเพื่อนก็บ่แล้ว เอาน้องๆเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนำบ่ว่าซั่นนะ แต่ว่าเรื่องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ก็อยู่เนาะ มันยังไปบ่ได้ดอกพี่น้อง
นี่มาเฮ็ดเทิงมันเนาะเนาะ แล้วก็ไปพุ่นอีกห้องไปสองห้องเนาะ
แม่น มันคือว่าเฮาเฮ็ดแบบนี้มันก็สิบ่หนักปานใดเขาว่าเนาะคันว่าบ่กั้นห้องกั้นเหอะนะ จึก
ถ้าว่าในเฮ็ดมันก็อยากกั้นแหล้วเนาะ
พอ
มันก็ต้องไปตามมวดมันนั่นแหละเฮือนก็ว่า
แม่น คันว่าคือบ่มีงบมานะกันมานี่จงตัวแต่ตัวนี้ความคิดเราตะกี้นะห้องตัวนี้ คือว่าแรกก็อยากเฮ็ดคล้ายๆเฮือนแม่อุสา เฮือนแม่อุสา เฮือนแม่อุสาเฮือนน้องน้ำฝนว่าซั่นซะแบบนั้นความคิดของพ่อน้องบุญทวีแล้วตอนนั้นนะ ก็เราสิบ่ได้เฮ็ดนี่ก็เราเบิดนั่นเบิดเล็กตอนนั้นนะ เบิดเล็กก็เลยบ่ได้ก่อมุยเล็กเสียบ
ก่อนี่ไผก่อนี่น่ะ
พ่อน้องบุญทวี
เออเดี๋ยวพอแล้วเนาะ
มันเบิดเล็กแล้วเราจังได้ลงไปไทยนะ
สร้าง ว่าสร้างบ่ก่อวะ
คือเขาแม่งในตาแท้ที่ <laughs> สร้างจำเป็น สร้างจำเป็นแม่นเฮ็ดไปทั่วๆไทย
พอได้เนาะ เดี๋ยวติดตามเบิ่งแล้วเนาะท่านใดจะช่วยจะซอย
คุยกันนะบ่
ดีเนาะ
ว่าเรื่องบ้านเรือนซานเนาะน้อง
เรื่องเรือนชาตินี่แหละ
บุญทวี ว่า
ดี
เด้อ
พี่น้องเอ้ย
สำบายดี เป็นได้ใช่ไหม
ติดใจไหมว่าต้ายืมได้เลย
ช่องเบิ่งอยู่ว่าคลิปข่อยนะ
ฮะ
ช่องเบิ่งอยู่ว่าคลิปข่อย เอาลองใช่ไหมได้คลิปหนึ่งนี่นะ
อยู่ได้
ทักอยู่ว่า
แต่พอบ่อยากใส่ไม้เนาะ
บ่แซน ขอยืมหน่อยเด้อ โอ้ยบ่ได้แล้วมันสิจบคลิปเลย
ข่อยจักสิไปเมื่อใดไปป้าเมื่อใดได้นี่ก็ได้ แบตมันเสื่อมเลยเด้
แจ้งเกิดได้พี่น้องเลยนี่รุ่นยุคแจ้งเกิดผู้ใดอันนี้นะตามที่เห็นในคลิปนี่
หลายคนก็ทิ่มหมดแล้ว ทนดี
ทนเชื่ออยู่คงบ่ตาก็ตกน้ำตกในก็บ่ตายเด้
ยอดนะ ตัวนี้ก็แบตเริ่มเสียไป
ตัวนี้เสียแต่ชุมนี้ยัง
แบตตัวนี้บ่อยากทนแต่ว่าตัวนี้ยังทำมันได้อยู่
คือมากี่ต้นไปน้ำมันนะ ตู้โพจิเนอร์เอานะ เนาะ โอ้โหพากันจีกับปูกับปลาได้พี่น้องเอ้ยบาทที่นี่เนาะ สิกินกับปูนี่บาทนี่เนาะ ฮะ อันไหนนี่บ่ โม่หายอีก <laughs> ไปเสบ่แซนจีกับปูเนาะ
โดย
เรื่องงบเพื่อนซ่านก็คือว่าอันนี้พี่น้องเนาะถ้าเกิดว่ามีผู้รักผู้ใหญ่ท่านใดอยากสดช่วยเนาะทางด้านเพื่อนซ่านน้องบุญทวีก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อติดต่อมาทางเฟซทางไลน์บ่เวียดได้พี่น้องหรือว่าทางทีมงานเนาะ เฮ้ยจีกับปูดีบ่นะเฮ้ย
มา
โอ้ยบ่ยากนะเว้ย
อันนี้น้องบุตรวีบ่อันนั้นน้องยังสารน่ะ น้องสายฟ้า
ใส่ผ้าแลบ
สายฟ้าแล้ว
ต้องง้อให้เบิดน้ำได้ฉันบ่ได้ขาดน้ำได้
วันนี้จู้ไฟกันหนึ่งข่าวว่าวันนี้
เนาะ
เพิ่นก็ยังบ่ใหญ่เนาะ
เออหนึ่งข่าวเนาะหนึ่ง
ดังไผ่จีกระปูตำมักทั่วแซ่บแล้วนี่เนาะ
สบายดีพ่อ
โอ้ยสบายดี
ไปเมื่อแล้วพ่อ
ทางเข่าทางงอกก็พอดีกระเทินเนาะ
ให้เจ้าพูดได้จากมวน
โต อ่ะเนาะพี่น้องเอ้ยสิ่งใดคือว่าเด้อบัดที่นี่เนาะ มาเยี่ยมมายามเมืองทาง น้องบุญทวีเนาะช่วงนี้ ก็พายุเข้าเลยพี่น้องเนาะมาเบิ่งหลังคมหลังคาเฮือนซานน้องเพิ่นน่ะมาเบิ่งไกลๆสินะพี่น้องเนาะมันสุกโทรมเนาะผุพังแฮงแหละ มันสิหลุดลงเลยนะคันสิเว้าตามจริงก็ได้เนาะ แต่ว่าพี่น้องเอ้ยมันก็ยังบ่มี ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะสดสวยทางด้านเฮือนซานก็ อดทนอยู่ไปก่อนว่าซั่นซะเนาะพี่น้องเนาะ
ย่างก็ผิดตามแท้นี่ ลุงน้องนี่ยักนี่
เนาะอ่ะจังใดคือว่าบัดที่นี่ทางหมู่เองได้ ลำลาพี่ลำลาน้องซะก่อนได้พี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเว้าบ่ม่วนนนหูหรือจังใดก็ขอโทษขออภัยเนาะ จังใดล่ะเพื่อเสร็จมาติงๆอยู่นี่เนาะ
ครับนี่หาบ่อนอนได้ครับ
คุณภรรยา มาจากมุงว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ จังใดคือว่าเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่ทางหมู่เองขอตัวลำลาพระจากซะก่อนเนาะผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยเนาะอ่ะลำลาก่อนพี่น้อง สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย